ตัวไหนก็ตัวนี้เป็นมือ ออกกำลัง
กระตุกเขาเรียกว่ากระตุกอันนี้ประคอง
กระตุกมาขึ้น ขาท่านนี่ไปพุ่นมาครับ
ถ้าบาทนี่เอา5 บาทได้แพ้ละ5 บาท
ฮะ มีเงินเสียบ่ละเฮาแพ้ราคาบัตร สวัสดีครับพี่น้อง บ่าววิท พาเที่ยว มาอีกแล้วครับ คือเก่าคือเก่า ห่วย เจ้าคุณนั่นมากเจ้าก็เปิดกล้องให้เจ้าเลย
เอาจะเปิดบ้านไหน
คือเก่า
คือเก่า เจ้าอีหยัง
แอบ
แน่เจ้าคือว่าบ่าววิทย์ข่อยได้ยินบางหัน
เอา ค่อยเปิดให้เจ้าดิ
ไปข่อยบ่
ถ้าเจ้าพาเขาไปเที่ยว
โอ้ยได้ครับผมกับมาครับไปบุญแอบแอบ แอบแอบ มาหยังเข้ามือนี่
มาเที่ยว
มาเที่ยว
ป้ายาง
ป้ายางนี่เอา
มาสิมาหาซื้อป้ายาง
ซื้อป้ายางต้องกรีดยางเป็นซะก่อนดิมีอุปกรณ์บ่
ไปละ มีเหรอเนาะ
เอ
พี่ดี
อเดี๋ยวข่อยจะพาเจ้าไป
เอานี่
หูจักกับผู้รู้ไปกรีดยางทดสอบมึงซะก่อน
โอเค
คันโอเคเดี๋ยวข่อยจะพาไปซื้อสวนยางมีเงินอยู่500คือสิได้อีดอกจัก2-3ไร่อีดอก <laughs> พี่น้อง คือเก่าครับมื้อนี้คือเก่าเดี๋ยวจะพาไป หูจักกับเจ้าของสวนยางนะครับไปหาวิธีกับเพิ่นกรีดแบบไหนเฮ็ดแนวไหนไปเลยครับพี่น้องไป
การจับนี่เขาจะจับจังซี่
อืม
จับ มือนี่สิออกแห้งมือนี่ประคองมือนี่ใส่กระตุกจะเป็นการกระตุก
ถ้าจะ
กระตุกมีแล้ววิธีการยื่น
กระตุกหมายถึงว่ากระดกกระดกผมครับ
ซ้ายกับขวาเขาจะยื่นจังซี่ยื่นแล้วเวลาพอมาถึงกลางนี่เขาเอิ้นซับขาหลอกขาเขาจะเป็นจังซี่
อืม
มันจะมีทักษะที่จะบ่ให้บาด
อืม
อืม
ยางมันจะมีเปลือกแข็งแล้วก็เปลือกทรายเป็นจุดๆแล้วก็มีแกนข้างใน เขาจะบ่ให้ฮอดถึงแกนมันจะมีอยู่3ชั้นนี่เขาเอิ้นว่าเปลือกแข็ง
ครับ
ถ้าลอกไปมันจะเห็นเปลือกทรายเป็นจุดๆๆแต่ถ้าฮอดแค่เปลือกทรายน้ำยางสิบ่ออกเราต้องไปใกล้ๆเนื้อเยื่อใกล้แกนมันจึงสิได้น้ำยาง แต่วิธีการกรีดให้พ่อใหญ่ตามสอนอันนี้เอ้ยอธิบาย
ตั้งแนบเนาะครับแนบ แต่ว่าเฮากรีด มีเฮากรีดอันแรกเนาะ อันแรกปึ๊บ เนาะมันก็สิรู้ว่าเขาบ่เขาเนาะ
ครับ
พยายามเฮากรีดไปครับ ปึ๊บปึ๊บเฮาก็เหมือน ตุกออกเนาะปุ๊บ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 เป็นสามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมเนาะเป็นสามเหลี่ยมปุ๊บปุ๊บเห็นบ่สามเหลี่ยมปุ๊บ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 มันสี่แหละประมาณนี้แหละ
เอาลองลอง ลองลองลอง เอาลอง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 
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
เธอ ต้องอธิบายท่ายื่นท่าหยังนำ
เออ เจ้า ต้อง เจ้าต้องบ่เจ้าต้องกรีดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซะเกิน
บ่แม่นเล็ก
ตัวไหนก็ตัวนี้เป็นมือออกกำลัง
กระตุกเขาเรียกว่ากระตุกอันนี้ประคอง
กระตุกมาขึ้น
เอาเลยครับเอาเลย
ขาท่านนี่ไปพุ่นมาครับ
ถ้าบาทนี่เอา5 บ
ฮะ มีเงินเสียบ่ล่ะเฮาแพ้ละ5 บาทมันบาทเลยนี่ น้ำยามันออกเลย
เออลอง
เอาคันบ่บานมาสิออก
แม่น
คันบ่บานบ่ออกเด้
คันบ่บาทบ่ออกแล้วนะเนาะ
แม่น
มาพี่น้องมากรีดยางเฮา
เอาเลยครับ
ลองเอาทั้งสันใส่เบิ่ง
ท่านนี่บ่ครับ
เออลองทั้งสันใส่เบิ่งสิบาทบ่
โอ้ยบ่บาทแล้วครับ
นั่นติล่ะ
เรื่องนี้
ลองเบิ่ง
อันมือเขาต้องจังซี่บ่คือไม่สนุกบ่
โอ้บนบ่ปานนั้น
เฮ้ยจังซี่บ่ครับ โอ้ยเสียเงินมีเงินเสียบ่เนาะพี่น้องเอ้ย จังซี่บ่ปากลงสิเลยบ่
แม่นะครับ ตากระดึกกวักมาก่อนอันหนึ่ง
ดึง
โอ้ยมันเข้าประจำ
กระดกคอ ดึงแห้งอย่าดึงควาย
เออเอาคือตัวนั้นเนาะ เอาคือตัวละ อืม เอาคือ
โอ้คือไหลไปสิต่ำเจ้าเอาหยังใส่
เนี่ยครับ
เจ้าเอาหยังเจ้าใส่ปุ๋ยหยังคือไหลไปแท้
เหี่ยวแต่ครับเหี่ยว
โอ้โห
บานแล้ว
บ่ได้บ่น่ะ
บานแล้วบานต้มยังไหลออกนั่น
โอเคเลยเหรอครับ
อืม
ขนาดเคยกรีดมาแล้วดีเนาะ เพราะว่าเคยกรีดเลย
หมดแล้ว
หาตัวมันหน้าตายกรีด
นี่ต้นนี้งานนี้นี่ครับ
เนี่ย
เอาน้ำตายนะ
เพราะว่าผมสิบักอยู่บาก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ ที่จริงแล้วไม่มีทางนี้มาบ่มีเลยบ่ มีแต่ทางนี้อย่างเดียว
เดี๋ยวพ่นพ่อกี่ว่าครับเดี๋ยวพ่นเนี่ย
อ๋อต้องเอาสองหน้าอันมันต้องไหลลงมา
พ่น
ครับเพราะว่าจับเพราะว่ามือผมนี่เนาะจับ
จากบ่
โอ้
แล้วแต่คนสิถนัดเนาะ
เนี่ย
กระดกคอ
น่ะที่บอกต่อยเนี่ย เนี่ยอุ้ยอันนี้ออกนี้เลยครับนี่ มีบ่เขามาจักเนาะ
โอ้เมื่อกี้ผมเห็นเลิกโพดเป็นบ่ คันเฮ็ดเลิกหลายมันก็เปลืองหน้าแม่นบ่ครับ
โอ้ยถ่ายไป
อ๋อ
100 ล้านวิวนะครับ
โอ้ยบ่พี่น้องมาเบิ่งมาเลย
แล้ว
ไหลดวงไหลดวงเลยครับ
เบิ่งอีกนะ อย่าเบิ่งท่านะพ่น
นี่อีกด้านหนึงนะครับอีกด้านหนึง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ต้นนี้นะป้องสิบักทิ้งเปิดสามน่ะ
โอ้ย ได้ดวงได้ดวงเลยครับ
ออกดีเนาะ
อ้าวนะพ่น
เบิ่งที่นะครับ
จับอีก
นี่ได้สิปลูก
จังสิ
บ่แล้วแต่ผู้ใดสิถนัด
อ้า
ครับผู้คนก็ถนัดแนวนี้
พอจับแบบไหนครับ
ผม นี่แหละ
ปากของผมไรดีกูมูพอมาเบิ่งทีละ พี่
ของเราแบบเดียวกับตั้มเลย
ของใครครับ
เราขี่ไปแล้วครับตามบ่แต่ว่าของผมไรดีกูมูเบิ่งทีละ
ผิวเนียน
พุ่นล่ะ
ว่า
ผิวเนียนเลยสองคนนี่
โอ้
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ก็สิไอ้ก้มต่ำแท้เออ
เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้พวกกสิบักกันครับ
เทตัวไหน
ตัวนี้กสิบัก เด้อ นะครับ
ครับ มาจะได้ครับมื้อนี้บ่าววิท
ลองไหม
พาเที่ยวนะครับมาพาเที่ยวสวนยาง เบิ่งเบิ่งไกลๆพี่น้องเด้อเบิ่งทาแล้วก่อน โอ้ยมันคือจิกโกบ้านนอกใช่ปะ เอาลองเบิ่ง ของเพิ่นคือดังโคกๆๆของเจ้าคือบ่ดังเราดิ ปักกันเถอะคุณแม่ก่อน
ฮะ
นายจ้างเพิ่นล่างเรียนหนีนะ เอา โอ้ยเฮ็ดจังซั่น มึงเด้อมึงทาแล้วกรีดยางครับพี่น้อง เอ้ย บ้านพระเอกน้ำบักตื้อกรีดครับ
บ้านพระเอกน้ำบักตื้อกรีดครับ
บาดเมื่อละน้องเอ้ย บาดเมื่อละ บาดก็ไปเมื่อละพุ่นน่ะ อุ้ยมึงดูล่ะ อองทองอยู่เป็นเคาะล่องมันนึง
เอ้า
สรุปแล้วก็
เอาคือกรีดเป็นครับเนาะ
บ่แล้วมันบาดที่
ใช่ละมองมันออกบ่ลุง
จักแล้วล่ะบาดไปใส่บุนี่
เขาให้บาทพี่แม่บ่แม่นบ่
จักแล้วก็บ่ฮู้เนาะก็กระนำล้นเนี่ย
บ่ มันฮอดแกนไปเลยนี่
เอ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยสาปูนไข่แน่เนาะ เพิ่นคือเอาไหนเกาะเอาไหนเกาะ
เอาไหม ปักลงเอาปลายเดี๋ยวนอนแขนศอกจะปักลงพุ่น
ปักสิก่อนบ่
ที่ ปักแก๊กขึ้นมาเห็นบ่หน้าพระเฮ็ดนั่น
เออปักแล้วบัดนี้เฮาก็จังซี่เห็นบ่
ปักงัด ศอกงัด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 เพิ่นว่า ให้มันออกทางนอกพี่ บ่แม่นให้มันเข้าไปทางใน
ฮะ
พี่แม่มันบาด <laughs> พี่น้ำที่
เอานี่ติเอานี่บ่ได้
ครับ
จังซี่บ่
ดึงโลด
โอ้ หมุนเบิดแล้วเนาะแกนเพิ่น พี่น้องเอ้ย
สุดยอดสุดยอด เก่ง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 
เบิ่งดูบัดนี้พี่น้องได้ดัวได้ดวงแล้วบัดนี้ มันเบิดละต้นยางเพิ่นน่ะ
บ่มุนดอก
บ้านที่นี่เป็นจั่งใด
เอาเบิ่ง
มึงออกบ่ติ
เฮ้ยเอาเลื่อยมาพี่น้อง โอ้ยได้เลื่อยคือสิไข่เว้ย
ครับ
เขาสิออกลายบ่
คักๆนี่ละบ้านนี้
ใช่ล่ะมันคือบ่ไหล
ยางหน้าตายยางน้ำสิตาย
โอ้ยก็แม่นพี่น้องน้ำตายซะพ่อแม่นละแม่บ่ไหล
โอ้ยดีใส่ข่อย เดี๋ยวไหลแล้วบ่นี่
มึงให้ผมกินนี่
เนี่ย
เบิ่ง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 
มีต่อตัวนี่
มีต่อติ
ครับ
เพิ่นซื้อมาเพิ่นต่อเขาเนาะ
แรก
คือบ่ซื้อให้บ่ให้เพิ่นราคามันเต็มรถ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบัดแรกบัดแรกเบิ่งเบิ่งเบิ่งบัดแรกบัดแรกบัดแรกวางมีดครับ
แรกปัก
โอ้ยบ่เห็นหู
โอ้
จิกหัวครับ จิกหัวงัด
อ๋อ
จิกหัวจิกถ่าย
นั่นของเพิ่นบาดอันนี้นำของเจ้าน่ะบาดแต่ทางในต้นเพิ่นเลยสิมุนเบิด
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยเป็น
ต้นนี้บ่ต้น
สาบปูนแข่งกันนะ
แสดงว่าต้นนี้บ่ค่อยออกดีแม่นบ่
ครับเป็นยางหนาตายแล้วนะ
ยางหนาตายแล้วพี่น้องเอ้ยยางหนาตาย
ยางหน้าตายเนาะครับเนาะ ซ้ำพ่อดอกเพิ่นสิปั๊มถิ่มพี่น้อง อันนี้เฮามาถ่ายเพื่อว่าจะเรียนรู้ในการกรีดยางเนาะ
เอาอีกเอาอีก
บ่าววิทย์เพิ่นว่าเพิ่นสิหาซื้อสวนยางว่าซั่น
เออแม่น
เอ้าคือเอาดูแท้เขากรีดทีเดียวเธอได้ปากเดียวนั่น
เอากับเอาฝึกกันยังวะเนาะ
โอ้ย
ฝึก
ตายพอดีเลยยาง โอ้ตัวนี้น่ะตัวอุกนะว่างฝนเม็ดเลยครับ โอ้ยบ่ดึงยาวปานนั้นบ่ลุง เออ โอ้ยมัน <laughs> อย่าให้มันเข้าได้โป๋เพิ่นไป
เฮ้ย เอาไว้เขาโป๊ติ โอ้ยเต็มโป๊อาญาอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเขาเจ้าก็หักเงินเราดอก <laughs> โอ้ยยอ
เขาโป๊บ่ได้ติ
เขาบอกผสมกันได้นี่ยางกับยางตัว
โอ้ย
เที่ยวก็ไปเฮ็ดล้อรถให้เฮาเฮ็ดจังได๋ เอาอันนี้ออกกันเนาะพี่น้องโอ้ยยอยใส่หลังมือแล้ว
ถ้าเต็มกระโปรงนี่ได้กิโลหนึ่ง
สวนยาง น้ำส้ม
ยอดน้ำกรดมันบ่นี่ครับนี่
ครับ
ยอดน้ำกรดนี่แต่มันแข็งนี่มันแหลวครับ
แค่ให้มันแข็งครับให้มันแข็ง
โอ้
ตอนตัวนั้นเป็นแล้วก็มาตอนเฮา
แข็งแล้วครับ
เราก็มาทำการของเฮา กดเลยครับ เป็นไง
เฮ้ยเป็นอยู่ตัวละ เป็นอยู่โอ้ยขอท่าขอท่าโอ้ยเลี้ยงลูกซ้ำนี่ก็เป็นไม่ตัวละ
ไอ้ ของแท้ด้วยนี่ของแท้ด้วยนี่
เดี๋ยวก่อนจะพาไปซื้อ พี่น้องครับนะครับนี่แหละครับเขาก็สิได้เห็นสำหรับ การกรีดยางของบ่าววิท พาเที่ยวครับ
ไพบูลย์แอบครับ
ครับว่าเป็นยังไงต่อจากนี้นะพี่น้องขึ้นอยู่กับพี่น้องแล้วนะครับ แน่ตัวขั้นคลิปนี้นะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์
ครับ
กดถือใจนะครับแล้วก็ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งข้างให้พวกเขานะครับเป็นกำลังใจให้ เกิด มันดังนะครับเนาะมีเงินตึก <laughs> เพราะจะได้ไปซื้อสวนยางพี่น้องขึ้นอยู่กับพี่น้องเลยนะครับเด้อขึ้นอยู่กับพี่น้องแล้วนะครับ
แมน
สำหรับพวกเขาสองคนนะครับมื้อนี้ก็รบกวนพี่น้องสักนี้กันแล้วกันนะครับเนาะ
ครับ
ผมบ่าววิท พาเที่ยว
ผมไพบูลย์แอบ
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับ เย้